ขอแปะตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือ v เทียบ y นะคะ เราต้องการหาอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ v เทียบ y เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ล่างดิบบน เทียบ y ก้อนแรกก็จะกลายเป็น 0 นะคะ ก็จะเป็นลบ 2x ยกกำลัง 3 ลบ 2x ยกกำลัง 2 y นะคะ ลบบนดิบล่างนะคะ ก็จะกลายเป็น 12x ยกกำลัง 2 ลบ 2x ยกกำลัง 3 y ลบ 2 ยกกำลัง 2 โทษทีนะคะ ลบ x ยกกำลัง 2 y ยกกำลัง 2 บนดิบล่างเนาะ ดิบก้อนล่างก็จะกลายเป็น 2u เนาะ x บวก y ดิฟ x บวก y เทียบ x ได้ 1 นะคะ ข้างล่างก็จะเป็น x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง 4 เราหา v y y ที่จุด 2 2 เพื่อให้ง่ายนะคะ จะกลายเป็น1ส่วน2ของ ก้อนหน้าก็คือ 2 ยกกำลัง 4 นะคะ ข้างในก็จะเป็นลบ 2 ยกกำลัง 4 ตัวนี้ก็จะเป็นลบ 2 ยกกำลัง 4 เหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็จะกลายเป็นลบของ 12 ก็คือเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ3คูณ2ยกกำลัง 2 ก็จะกลายเป็น3คูณ2ยกกำลัง 4 นะคะ ลบ2คูณ2ยกกำลัง 4 ลบ2ยกกำลัง 4 ข้างหลังนี้ก็คือ 2 ยกกำลัง 3 นะคะ หารด้วย 2 ยกกำลัง 8 นะคะ เพราะฉะนั้นครูเอาตัวส่วนมาคูณกันก็จะกลายเป็น1ส่วน2ยกกำลัง 9 ข้างหลังนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ มันก็จะหมดไปอันนี้นะคะ ลบกันหมดไปพอดีเป็น0นะคะ ก็จะเหลือแค่ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะกลายเป็นลบ อันนี้ก็คือลบทีละขั้น 2 ยกกำลัง 4 คูณกับลบ 2 คูณกับ 2 ยกกำลัง 4 นะคะ สังเกตว่าอันนี้คือการคูณนะคะ คูณด้วยลบ 1 นะคะ ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 5 คูณกับ 2 ยกกำลัง 4 ก็คือ 2 ยกกำลัง 9 มีเครื่องหมายลบอยู่ด้วย ก็จะกลายเป็นลบ 2 ยกกำลัง 9 หารด้วย 2 ยกกำลัง 9 ก็คือลบ 1 เพราะฉะนั้น v y y ที่จุด 22 ก็มีค่าเป็นลบ 1 เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เหลืออีกพจน์หนึ่งก็คือ v Vyx หรือ vxy ถูกไหม ปกติแล้ว vyx จะต้องมีค่าเท่ากับ vxy นะคะทีนี้ครูจะขอหาแค่1อันแล้วกัน พอดีเรามี vy อยู่แล้ว เราก็ต้องควรจะได้ vyx vyx diff ก้อนนี้เทียบ x นะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ล่าง diff บน เทียบ x นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น 24x ลบ 6x กำลัง 2 y ลบ 2x y ยกกำลัง 2 ลบบน diff ล่างนะคะ ก็จะกลายเป็น 12x ยกกำลัง 2 ลบ 2x ยกกำลัง 3 y ลบ x ยกกำลัง 2 y ยกกำลัง 2 คูณกับ 2 คูณ x บวก y หารด้วย x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง 4 นะคะ จริงๆแล้วมันก็จะคล้ายๆเดิมแล้ว จริงๆเราเอาของเดิมมาใช้ก็ได้นะคะ ก็คือก้อนหลังอะ่ะ พอเราแทนด้วย 2 ไปมันจะหายไปนะคะ แล้วก็ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน2ยกกำลัง 9 ก็จะเหลือแค่ก้อนหน้านะคะ เพราะนั้นเราจะแทนแต่ก้อนข้างหน้าเนาะ ก้อนข้างหลังเรารู้แล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับข้างบนเลยนะคะ เนี่ยมันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้พอเราแทนแล้วมันจะได้เป็น0ทีนี้ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าเราก็แทนเป็น 2 นะคะ vyx ที่จุด 22 ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 4 นะคะ คูณกับ 24 24 ก็คือ 12 คูณ 2 ก็คือ 3 คูณ 2 กำลัง 3 นั่นเองนะคะ 2 กำลัง 3 เป็น 8 8 3 24ก็จะเป็น 3 คูณ 2 ยกกำลัง 3 คูณอีก x ก็ต้องเป็น 2 ยกกำลัง 4 เนาะ ลบ ตัวนี้ก็คือ 6 ก็คือ 3 คูณ 2 นะคะ ก็จะกลายเป็น 3 คูณกับ 2 ยกกำลัง 4 เหมือนกัน ลบ 2 ยกกำลัง 4 เหมือนกัน ถูกไหม เพราะว่า 2 คูณกับ 2 คูณกับ 2 ยกกำลัง 2 ก็คือ 2 ยกกำลัง 4เพราะฉะนั้นก้อนข้างในนี้ก็โอเค พจน์นี้กับพจน์นี้ก็จะหายไปนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ 2 ยกกำลัง 8 หารด้วย 2 ยกกำลัง 9 ก็คือลบ1ส่วน 2 นั่นเองนะคะ พอเราได้ค่า v หมดแล้วนะคะ เราก็จะตัดสินด้วยค่า d นะคะ ที่จุด 22 ก็จะเป็น vxx vyy ลบ vxy ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ ที่จุด 22 ทั้งหมดก็จะกลายเป็น ลบ1คูณกับลบ1ลบด้วยลบ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ตรงนี้ต้องคิดไหมก็จะได้1ลบ1ส่วน4นะคะยังไงก็มากกว่า0นะคะพอมากกว่า0ปุ๊บเราก็จะต้องไปดูค่า vxx ใช่ไหมอนุพันธ์อันดับที่2ของ x ที่จุด22นั้นมีค่าเท่ากับลบ1น้อยกว่า0เพราะฉะนั้นจุด22ให้ค่าสูงสุดนะคะพอเราได้จุด22ก็คือเราก็ควรจะต้องไปหาปริมาตรให้เขาเห็นนะคะควรจะตอบเลยว่าสิ่งที่โจทย์ถามนั้นเราสรุปตอบได้ยังไงนะคะก็คือจากจุด22เราจะได้ค่า z นะคะย้อนกลับไปดูตอนแรกนะคะ z เราจะมีค่าเท่ากับ12ลบ xy หารด้วย 2x บวก 2y นะคะพอเราใช้ x เป็น2 y เป็น2ก็จะได้เป็น12ลบ4นะคะหารด้วย8ถูกไหมก็จะกลายเป็น8ส่วน8ก็คือ1นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ากล่องนะคะต้องมีใช่ไหมต้องมีความกว้าง2เมตรยาว2เมตรและสูง1เมตรนะคะจึงจะทำให้มีปริมาตรมากที่สุดและมีปริมาตรเป็น v ก็คือเท่ากับ x คูณ y คูณ z เนาะก็จะมีปริมาตรเป็น4ลูกบาศก์เมตรเป็นอันจบข้อนี้นะคะ